สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะโอ้ยดูเดือดดูเดือดตั้งแต่เช้าพี่น้องนะครับกับประเด็นดราม่านั่นก็คือยาย เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ล่ะก็เว้ากันตรงๆนะครับกับทุกคนก็คงสิรู้จักว่าแม่นเรื่องที่สิปิดบังนะครับมันชัดเจน ถือว่าออกข่าวกันไปใหญ่โตแล้วก็ไปไล่สดนะครับอ้างว่ามีแฟนคลับนี่ถามเข้าไปถึงในประเด็นว่าบอยนี่ไปให้กำลังใจแพ้วพราวนะครับหลังจากนั้นก็เดือดนะครับโอ้โห บัดนี้มีแฟนคลับบอสบอยก็เลยนะครับให้บอสบอยได้เบิ่งเพราะถ้าบอสบอยได้เบิ่งได้เห็นสำนั่นนะครับมันก็เกิดปัญหาตัวคนเฮาถืกด่ามันสิยอมได้บ่ล่ะเออเว้าให้เฮาเสียหายดังนั้นบอสบอยซอแอนก็แท็กทีมกันนะครับก็สวนกลับ นะครับสวนกลับไปอย่างรุนแรงอย่างทันควันนะครับประเด็นนี้มันก็เลยแตกนะครับมันก็เลยกลายเป็นข่าวดังในโลกโซเชียลในวงการ แบบเลยบอกดูเดือดคักๆอันนี้เฮาต้องเบิ่งเด้เป็นเฮานี่เป็นบอสบอยอยู่ดีๆมาคนด่านี่มันก็บ่แม่นเด้บัดนี้การแสดงความดีอ่า เขาเอิ้นว่าแสดงความเห็นใจหรือว่าสู้ๆหรืออิหยังต่างๆนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาเออ ก็อย่าว่าเป็นความผิดเนาะเจ้าบ่มัก เออผู้นั้นก็สิมาโยงผู้นี้โดยการโยงบอสบอยซอแอนเข้ามาโยงบอยเข้ามานี่แล้วก็สิเว้าให้คนอื่นมาสั่งบอสบอยนำนี่มันก็บ่แม่นเด้ เออมันก็เป็นเรื่องที่บ่ถูกต้องบัดนี้มันก็ร้อนตัวมันก็ฮ้อนถึงบอสบิ๊กเพราะหยังคนที่ออกมาเว้านี่มันเป็นแฟนคลับบอสบิ๊ก เออคนก็ถามตัวเอาบอสบิ๊กแบบใดนี่ประเด็นแบบนี้บอสบอยเราก็ส่วนหนึ่งเราตั้งคำถามนี่เนี่ยแบบใดนี่คือคะนองไปเองหรือว่าแบบใดมีคนให้ท่า เออให้ทายติ นะครับดังนั้นบอสบิ๊กเลยต้องออกมาชี้แจงในประเด็นดังกล่าวนะครับล่าสุดนี่ลองไปฟังจากบอสบิ๊กเบิ่งว่าเล่าสิเว้าแบบใดนะครับ
นะครับดราม่าต่างๆที่ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ ซึ่งขออนุญาตพูดเลยว่า ผมไม่รู้เรื่องกับเขาเลยว่าเขาเป็นอย่างกัน ซึ่งบ่เกี่ยวกับข่อยเอาตรงมันบ่เกี่ยวกับข่อย บ่รู้ว่าเป็นหยังกัน เพราะว่าข่อยลงลงเครื่องบินมา เมื่อยค่ะพี่น้องแบบว่าเมื่อยเหย้าแบบเหย้าเนี่ย นางเครื่องบินมันเมื่อยนะพี่น้องก็เลยบ่ได้เบิ่งแล้วก็เครื่องเครื่องบินบ่สามารถเบิ่งหยังได้ ไม่สามารถดูอะไรได้เลย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นพอมาเหยียบเมืองไทยปุ๊บอ๋อก็เห็นมันเด้งมาเขาจะส่งมา แต่ผมไม่ได้ดูว่าวันเนี้ยผมเป็นวันที่ผมยุ่งมากทำงานนั่นนี่ผมมีสอบแล้ววันเนี้ยแล้วก็มีซ้อมกลุ่มปิด อี พี ที่ สี่สิบสาม นะครับผมรับเชิญเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาพี่เจนนี่มาถึงพรุ่งนี้นะครับพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาถึงพรุ่งนี้นั่นแหละ ผมบ่รู้ว่ามันเป็นหยังกันแล้วบัดเนี่ยพอลงปุ๊บออกเขาเห็นแล้วอย่างนั้นอย่างนี้กัน ซึ่งจะต้องชี้แจงก่อนว่านะครับ พูดทุกครั้งเสมอว่า ผมไม่เคยสร้างศัตรูกับใคร ไม่เคยมีเจตนาจะไปยุยงส่งเสริมให้ใครไปด่าทอใคร ไม่สนับสนุนให้ เอฟ ซี โตเกียวเราเนี่ยไปละลานใครหนึ่งข่อยบ่เคยมีเจตนาที่จะไปบอกคนหรือ support คนหรือคนไปด่ากันไม่มีสองนะครับ โตเกียวมิวสิกนี่ผมบอกเลยว่า เอฟ ซี เราอยู่เหมาะเหมาะแม่แม่ในขอกไก่เฮ้าผมจะบอกเสมอ แต่ว่าถ้ามันเกิด limit ห้ามบ่ได้มันก็เป็น limit ของตรงนั้น อะไรที่มัน อยู่นอกสายตาเราคือคนไทยมันเจ็ดสิบล้านกว่าคนสมมุตินะ ผมไม่สามารถไปห้ามปรามทุกคนได้ แต่สิ่งที่ผมทำได้คือผมมีเจตนาที่ดี ดีคืออะไรบอได้มีเจตนาดีว่าโตเกียวมิวสิกผมบอกเลยว่าเฮาอยู่กับเฮาเด้อเฮาไปสนใจไปซ่าไผ เราอย่าไปซาใครเราอยู่กับเราอยู่กับค่ายโตเกียวใครว่าเสมอไปรีเบิ้งทุกคลิปเลย ไม่เคยจะไป support ว่าไปได้เพื่อนพระพนี่ ใครไม่เห็นด้วยกับเราก็ปล่อยเขาไป อันนี้คือผมบอกเสมอใครไม่ใครไม่ชอบเราไม่รักเรา ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะทุกคนมีสิทธิในการใช้ชีวิต บนโลกใบนี้ใครที่ไม่ชอบเราก็ปล่อยเขาไป หรือใครชอบเราก็ยินยินดีต้อนรับ ซึ่งตอนเนี้ย ผมจะบ่แบกรับปัญหาตรงนี้ เพราะว่าอย่างว่าตีแต่สิ่งที่ผมจะบอกคือ ไม่เคย support ให้ใครไปด่าใคร ไม่เคยอยู่เบื้องหลังของการ ให้คนไปด่าคนนั้นคนนี้นะครับ ซึ่ง ถ้า เอฟ ซี ติดตามผมอ่ะจะรู้ดีว่า ผมเป็นคนตรงๆ ทำไมผมถึงอยู่รอดปลอดภัยทุกวันนี้เพราะอะไร ผมมีอย่างผมมาออกสื่อหมดทุกอย่างตามที่ผมคิดเลย เออ ตามที่ผมคิดคือ ผมพูดอะไร ผมคิดอะไรออก ผมพูดตามที่ผมคิด อีหลีพี่น้องเขาว่าอีหลีใครคิดยังออกใครว่าตามนั้นเลยรู้เรื่องเรื่องอะไรสวดเรื่องเรื่องบ่มีการตัดต่อพอ ขอบคุณน้ำจากบ้านฮักสกาย มือพูดทักอยู่ไหนเนาะนี่สู นั่นแหละผมไม่เคยจะมีเจตนาให้ใครไปว่าร้ายใครหรือ ต่อต้านหรือเขาเรียกว่าอะไรติโจมตีใครเนี่ย อันนี้คือไม่ไม่มีไม่มีในสมองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยพอซื้อว่าอ่ะตอนนี้เห็นมีประเด็นใครกับใคร ใคร พอซื้อว่า กับเป็น เอฟ ซี โตเกียวที่ ไปละล่านคนอื่น หรือไปคอมเมนต์ผู้อื่นหรือวิจารณ์ผู้อื่นหรือพาดพิงผู้อื่นนี่ อันนี้ก็เห็นด้วย อันนี้บอกตัวไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยเด็ดขาดเลย เพราะว่าอะไร ในวงการเนี้ย ผมไม่มีศัตรูใครนะ ผมอยู่กับคนไปไหนมีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดู ซึ่งผมจะไปสนับสนุนให้คนด่ากันเนี่ยไม่มีทางอยู่แล้ว อันนี้บอกตรงเลยว่าไม่มีทาง แต่ปัญหาตรงนี้ผมแก้ให้ไม่ได้ เพราะผมแค่มาบอกว่า โอเค ผมจะบอกว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวของเด้อ เพราะว่าเพราะว่า แต่ว่าเห็นข่าวๆเห็นคอมเมนต์เห็นข่าวอย่างนี้ก็ไม่เห็นด้วยในการที่พาดพิงหนึ่งสองสามสี่นะครับ แต่บางทีมันเกินจากคำว่าห้ามนะครับ ซึ่ง ซึ่งต้องเข้าใจข่อยน้ำพา ข่อยเฮ็ดหลายอย่างมากมากๆข่อยบริหารคนข่อยอะไรมากมายหมด ซึ่งบางอย่างที่ข่อยควบคุมอะไรมันก็ควบคุมอะไรอีหลีพี่น้องมันมีหลายคนแหละอาจจะคิดว่าข่อยอยู่เบื้องหลังของอันนั้นอันนี้ไปหามา ฉันไม่เคยไปมี contact ส่วนตัวเลย แม้กระทั่งวันนี้ฉันเห็นมันมีเรื่องกัน ฉันก็อยากให้มันเศร้าจะเป็นทะเลาะกันตัวสูแล้วทะเลาะกันมีแต่คนมีแต่คนภายนอกทะเลาะกันแหมคนภายในไม่รู้เรื่องเป็นอะไรกัน คนภายในคือยังสิบงนะครับ ซึ่งซึ่งผมก็ส่งข้อความไปหาพี่แอนอรดีแล้วว่า พี่น้องส่งกำลังใจให้นะ อีกอย่าง น้องเข้าใจพี่ทุกอย่าง แล้วก็ส่งกำลังใจพี่ แล้วก็มาแจ้งเจตนาและจุดประสงค์ว่า น้องไม่ส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้บ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับตรงนี้ เห็นทะเลาะกัน น้องก็บ่สบายใจ แต่ว่ามาแสดงความคือส่งไปเลยว่า แสดงความบริสุทธิ์ใจเลยว่า เราไม่มีผลกับอะไรกับเรื่องนี้นะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้ คือผ่านสินะถามว่าเรื่องนี้ข่อยบ่บอกก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องของข่อย แต่ว่า เอฟ ซี ข่อยก็หลายอยู่ในหันข่อยก็ต้องปราบปรามให้บ่พี่น้องข่อยบ่ย่านดอกทั่วหลอกทั่วโลกเพราะอย่างที่ข่อยบ่ถือใจแม่ข่อยบ่ข่อยบ่ได้อยู่เบื้องหลังไผทั้งสิ้นถ้าข่อยอยากด่าเนาะข่อยบ่ใส่ผู้อื่นด่าดอกข่อยด่าเองเลยแต่ก็ฮู้อยู่ถูกไหม เอฟ ซี มากไหมเอาคนอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ถ้าจะด่าใครนี่ ไม่ใช้ใครเป็นเครื่องมือ ไม่เหมือนคนไม่เหมือนใครคนอื่นหรือใครอะไรแล้วแต่เขาฉลาดใช้คนอื่นใช้เป็นเครื่องมือ แต่ว่าผมไม่ฉลาด ผมด่าเองเลยถ้าผมอยากด่าใช่ไหมเอาไม่เคยส่งเสริมให้ใครไปด่าใครนะ ถ้าอยากด่าโพสต์เองเลย อย่างที่เห็นนั่นแหละ <laughs> แม่นบ่เอา
บอสบิ๊กก็ออกมายืนยันว่าบ่ได้อยู่เบื้องหลังแล้วก็บ่ได้สนับสนุนยายอันนี้นำเจ้าคิดไปเองบ่ยายนะครับหรือแบบใดพฤติกรรมของเจ้านี่บอกเลยว่ามันบ่สมควรบ่แม่นว่าอยากด่าไผก็ด่าอ้างว่าเจ้าของอยู่ต่างประเทศบ่มีความผิดติ โอ้ยซุมื้อนี่เอาความผิดได้เด้อเจ้าสิว่าเขามีหมายไปติดไว้ตม.ยามเข้ามาประเทศไทยว้ายเข้ามาปึ๊บยามใดเขาจับเลยก็ได้เด้ข้อหาหมิ่นประมาทอืมต้องขึ้นโรงขึ้นศาลต้องว่ากันแต่ว่าล่าสุดเราก็ออกมาแล้วล่ะออกมาขอโทษนะครับว่าเข้าใจผิดไปเห็นเพจนั่นเพจนี่ว่าอ่าบอสบอยบอสนกนี่ไปให้กำลังใจแพรวพราวจังซั่นจังซี่นะครับก็เลยเครียดจักสิไปเครียดเฮ็ดหยังเครียดแทนไผล่ะเออเครียดได้แต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิเอาความเครียดนั้นมีสิทธิ์มาด่าคนอื่นมันบ่แม่นเด้อยายเด้อมันบ่ถูกต้องถูกต้อง